ซีวาเขารู้ไหมคะว่าคุณเป็นคนแบบนี้ ถ้าไม่ติดว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาล ฉันคงคุยกับคุณเป็นอีกภาษาหนึ่งละ
ว้ายอย่างกับรูปหน้างานศพ ใครเป็นคนทำแบบนี้
ฉันบอกแกทั้งสองคนแล้วใช่ไหมว่าอย่าแตะต้องคนของฉัน
แกคิดว่าแกถือไพ่เหนือฉันเหรอ
รหัสริษยา คืนนี้ 20:30 น.
ส่วนละครคืนนี้นะคะรหัสริษยาบอกได้เลยคุณผู้ชมค่ะต้องเอาใจช่วยคุณพาไลนะคะเพราะว่าอยู่ดีๆโอ๊ยมีปัญหา โอ้แล้วไม่ใช่มีปัญหากับใครด้วยคือบอกได้เลยว่าปัญหาที่ว่าเนี่ยคือผู้หวังดีฮะปองร้ายค่ะแฟนๆคงรู้แล้วนะคะว่าความร้ายของพ่อพระเอกนั้นบอกได้เลยว่าน่ากลัวน่ากลัวคือน่ากลัวและอยู่เบื้องหลังการทำร้ายหลายตัวละครมากและตอนนี้ถึงคราวเคราะห์ของนางเอกค่ะที่พยายามจะสืบหาความจริงก็เลยโดนข่มขู่ซะแล้วเบื้องหลังค่ะฉากนี้พิ้งค์พลอยนะคะบอกได้เลยว่าต้องปะทะกับอาหมูซึ่งอาหมูเนี่ยอยู่ในวงการมานานมากเล่นอะไรก็ดูสิฮะดูหน้าการขู่ขึงขังเนี่ยบอกได้เลยว่า ไม่ต้องใช้คำพูดนะคะ มีการใช้หน้าและลงมือสั่งสอนแบบทำร้ายเลยนะคะสีหน้าของอาหมูคือทำให้พิ้งค์พลอยเนี่ยบอกได้เลยว่ากลัวจริงอะไรจริงเบื้องหลังนี่บอกได้เลยค่ะว่าโอ้โหไม่รู้จะเอาตัวรอดได้หรือเปล่าไปดูฮะ
รู้แล้วว่าคนนี้เนี่ยเข้ามาคิดไม่ดีต่อเราฉะนั้นทางเดียวที่เราจะต้องกำจัดก็คือ ฆ่าซะ
ถ้าเป็นเรื่องจริงเนี่ยพาไลเขาก็ต้องเก่งอยู่พอตัวเลยค่ะแล้วเขาก็ต้องใจกล้ามากๆที่กล้ามาอยู่บ้านคนที่เราคิดว่าเขาเป็นศัตรูของเรามาสืบความลับจากอาหมูนี่แหละ
ว่าใครเนาะเป็นคนทำให้ฐานะของครอบครัวเขาพังพินาศไป
ใช่ค่ะเราก็มาหาต้นต่อ
ใช่สาวไปสาวมาอ้าวไอ้นี่
เป็นคุณคนนี้นี่เอง
แต่ว่าคนดูอย่าเพิ่งรู้ก่อนอย่าเพิ่งรู้ก่อนครับอย่าเพิ่งรู้ก่อนอาจจะไม่ใช่ผมก็ได้
อาจจะมีอะไรพลิกได้เยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าอ่านไปอ่านมาเนี่ยละครเนี่ยนะอ่านบทนี่เราจะ ไม่รู้เลยเดาไม่ออก
คืนนี้ฮะต้องมาลุ้นกันฮะว่าเป็นยังไงนะ 20:30 น.รหัสริษยานอกจากหมูมีความร้ายแล้วยังมีความหล่อมากอีกด้วยอ่ะหล่อ
เวลาทำอะไรเอาหมูไม่ได้เลยอ่ะโหยังไงอย่างนั้นจริงๆนะคะ
โอ้โหสุดเลยอ่ะ
สุดยอดจริงๆ
ติดตามด้วยค่ะ
ไปกันต่อคุณผู้